บุญนั้นคืออะไร บุญนั้นคืออะไร เราเก็บบุญได้ไหม เราสะสมบุญได้ไหม เราเก็บบุญ หรือเราสร้างบารมี อย่างที่เราคิด มันได้จริงหรือไม่ บุญนั้นคืออะไร เรามาลองคิดดูให้ดีๆว่าบุญนั้น บุญแท้จริงคืออะไร และเราจะสะสมบุญได้จริงหรือไม่ บุญแท้จริงแล้ว คือเป็นบุญที่ความว่างเปล่า บุญแท้จริงคือความว่างเปล่า ไม่มีอะไรกับอะไร การทำบุญ หรือในการสร้างบารมี เราเข้าใจดีแล้วหรือยัง ว่าเราจะเก็บบุญ หรือเรานั้นจะสร้างบารมี การเก็บบุญหรือสร้างบารมี มันเป็นกรรม การเก็บบุญสะสมบุญ หรือสร้างบารมี มันเป็นกรรม อย่างถาวร โดยที่เราอาจจะไม่เจตนา หรือไม่รู้ตัว ในการที่เราเรียนรู้และปฏิบัติมา เราอยากจะเก็บบุญ สะสมบุญ สร้างบารมีไว้เยอะๆ แต่เราหารู้หรือไม่ว่ามันเป็นการสร้างภพ และเป็นการสร้างชาติ ในอีกวาระกรรมหนึ่ง นั่นหมายถึงว่าเราต้องย้อนกลับมาเก็บบุญ ที่เราเคยเก็บไว้เคยสะสมไว้บนโลกมนุษย์ใบนี้ เรานั้นจึงย้อนกลับมาเก็บบุญของเราอีกชาติหนึ่ง และในอีกภพหนึ่ง การเก็บบุญหรือการสะสมบุญสร้างในบารมี เราต้องกลับมาเกิด มาเก็บบุญของเรา ในบุญนั้น ในบุญนั้นจึงมีกรรมติดมาด้วย ในบุญนั้นมันจึงติดมาด้วย มันติดมาได้อย่างไร เรื่องค่าแรง แรงกาย และในปัจจัย ที่เราบอกว่าเราเก็บบุญและเราสะสมบุญ ในปัจจัยนั้น เราได้มาด้วยอย่างไร ด้วยชอบธรรม หรือว่าอยุติธรรม ปัจจัยหรือในค่าสกุลเงินตรา จึงเป็นตัวกลาง ผู้ส่งส่งเป็น ผู้รับรับเป็น มันก็จะเป็นบุญ ผู้ส่งส่งไม่เป็น รับไม่เป็น มันก็จะเป็นการสร้างภพ สร้างภูมิ และสร้างชาติ เราจะต้องย้อนกลับมาเก็บบุญของเราอีกในวาระหนึ่ง หรืออีกชาติหนึ่ง นั่นเอง บุญและกรรมจึงเป็นของคู่กัน ซึ่งแยกไม่ออกเลย แม้แต่เพียงเล็กน้อย บุญและกรรมจึงเป็นของคู่กัน ไม่สามารถแยกออกได้เลย แม้แต่เพียงเล็กน้อย เราเก็บบุญและสะสมบุญ มันจึงเป็นการสร้างภพและเป็นการสร้างชาติ ในบุญนั้นเราได้มาอย่างไร เราที่เก็บบุญและสะสมบุญ เราจึงได้มีโอกาส กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ อีกชาติหนึ่ง หรือในอีกภพหนึ่งนั่นเอง เราจึงเกิดมาเป็นลูกเศรษฐี ลูกคนรวย มั่งมียศถาและบรรดาศักดิ์ ในบุญที่เราเก็บและเราสะสม เราจึงได้เกิดมาเป็นลูกเศรษฐี มียศถาบรรดาศักดิ์ แต่ในบุญนั้นที่เราเก็บและเราสะสม ในปัจจัยที่เราทำบุญไปนั้น เราได้มาโดยอยุติธรรม หรือว่าชอบธรรม ในเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์ อีกภพหนึ่งและอีกชาติหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกคนรวย เศรษฐี หรือเป็นผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ มนุษย์เกิดมา จึงมีวิบากกรรมติดมาด้วย เรามีบุญเราได้เกิดมา เราก็มีกรรมติดมาด้วย บางคนเกิดมาเป็นลูกคนเราคนร่ำรวย คนมั่งมี ก็จริงอยู่ แต่ในเรื่องของสุขภาพ และร่างกาย ไม่สมประกอบ หรืออาจจะเป็นคนพิกลพิการไป บุญที่เรามีอยู่ เราต้องย้อนกลับมาเก็บบุญ แต่กรรม ที่มันยังติดตามเราอยู่ เราก็ต้องชดใช้ มนุษย์ หรือทุกคนที่เกิดมา มีบุญ บุญนั้นคืออะไร ไม่ใช่ว่าการทำบุญการเก็บบุญและการสะสมบุญ จะทำให้เรานั้นหลุดพ้น วิบากกรรมทั้งหลายได้ เปล่าเลย ไม่ใช่เลย องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า จึงบอกมนุษย์ทุกคนเกิดมา ต้องไปรับขันธ์ห้า จากองค์อินทร์เสียก่อน นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องตระหนัก และหนักแน่น เป็นอย่างดี รูป เวทนา สังขาร วิญญาณ และสัญญา ในขันธ์ห้านี้ก็คือตัวเรา ขันธ์ซึ่งไม่ใช่ขันธ์เรา ตัวตน นั้นไม่ใช่ตัวตน ของเรา ตัวตนนั้น มันไม่เที่ยง ขันธ์ มันไม่เที่ยง แต่เราทำไมไม่ยึดติด และปฏิบัติตาม องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมนุษย์ทุกคน เกิดมานั้นมีบุญทุกคน มนุษย์นั้นเกิดมา ก็มีกรรมทุกคน เช่นเดียวกัน เกิดเท่าไหร่ ตายเท่านั้น บุญ คือบุญของเราที่มีอยู่แล้ว การทำบุญ คือการชดใช้ การทำบุญ คือการอโหสิ การทำบุญ คือการให้ การเก็บบุญ หรือการสะสมบุญ มันจึงเป็นกรรม กรรมในการสร้างภพและสร้างชาติ แต่บุญของเรา ที่มีอยู่แล้ว บุญของเราที่มีอยู่แล้ว เราทำด้วยการชดใช้ เราทำด้วยการอโหสิ คนเราทุกคนในเมื่อเกิดมามีทั้งบุญ มีทั้งกรรม ที่ติดตัวเรามา เราจะมัวหลงเก็บบุญ หรือสร้างในบุญอีกต่อไป เราจะเก็บบุญ หรือสะสมบุญในการต่อไป เรามาลองคิดดูให้ดีเสียก่อน ว่าแท้จริงแล้ว บุญนั้นคืออะไร บุญไม่มีอะไรกับอะไร บุญก็คือความว่างเปล่านั่นเอง บุญของเราที่มีอยู่แล้ว ที่เราทำไป เราทำด้วยการให้ เราทำด้วยการจบ เราทำด้วยการวาง เราทำด้วยการจบ เราทำด้วยการวาง และเราทำด้วยการดับ เราวาง วางในจริตอารมณ์ ในจริตอารมณ์ทุกคนนั้น มีกันหมดทุกคน ในจริตอารมณ์ที่ปรุงแต่ง ในจริตอารมณ์ที่ปรุงแต่ง ความชอบ และความชัง การวาง การจบ จบด้วยการอโหสิ จบด้วยการชดใช้ เราไม่แล้ว เราอโหสิให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน มรดก หรือในปัจจัยสี่ทั้งหลาย การดับ ดับในตัวเกิด ดับกาย ดับธาตุ ดับขันธ์ เราเรียนรู้พร้อมกัน เราจบพร้อมกัน และเราดับพร้อมกัน ตามเจตนาขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า อโหสิ อโหสิ